ถ้าไทยต้องเล่นสไตล์เม็กซิโก เป็นได้แค่ไหนกับช้างศึกแบบชังโก้เว อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ โค้ชจอมเก๋าแห่งโรงเรียนหมอนทองวิทยา ออกมาจุดประเด็นที่น่าสนใจว่า สไตล์ที่เหมาะกับฟุตบอลไทยที่สุดอาจไม่ใช่ยุโรป ไม่ใช่ญี่ปุ่น แต่คือสไตล์เม็กซิโก ฟุตบอลที่ใช้ความคล่องแคล่ว ความเร็ว และเทคนิคเฉียบแหลมเป็นอาวุธหลัก ฟุตบอลที่คนตัวเล็กก็ยืนหยัดได้ในสนามโลก คำถามคือ ฟุตบอลของเม็กซิโกคืออะไร พวกเขามีปรัชญาแบบไหน และทำไมนักเตะที่รูปร่างไม่ต่างจากนักเตะไทย จึงสามารถยืนสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างไม่เกรงกลัว ที่สำคัญ ทีมชาติไทยจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้จริงหรือไม่ ทีมชาติไทยกับ Thailand Way จนถึงวันนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดว่า Thailand Way ที่ถูกพูดถึงในเอกสารและสัมมนาหลายครั้ง นั้นแท้จริงคืออะไร เพราะสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่ยังเป็นแค่ตัวหนังสือบนกระดาษมากกว่าภาพจริงในสนามแข่งขัน ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด สมัยที่โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล นั่งเก้าอี้ประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลไทย เขาได้วางแนวคิดพื้นฐาน สิบเอ็ด ข้อของสิ่งที่เรียกว่า Thailand Way ซึ่งสรุปใจความได้ว่า ฟุตบอลเชิงรุก กล้าเล่น รวดเร็ว ใช้เทคนิคและทีมเวิร์กเป็นหัวใจ มีจิตใจนักสู้ ความฟิต และความเป็นผู้ชนะ เพื่อสร้างเอกลักษณ์แบบไทยที่สามารถแข่งขันในระดับสากลได้ ฟังดูยอดเยี่ยม แต่คำถามคือ เรากำลังเล่นฟุตบอลแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ทุกวันนี้ Thailand Way ยังไม่มีภาพที่จับต้องได้ และโค้ชเฮงผู้ให้กำเนิดแนวคิดนี้ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วด้วย ขณะที่กุนซือคนใหม่อย่างแอนโทนีฮัตสันบอกชัดว่าเขาจะทำให้ Thailand Way ที่เคยอยู่ในเอกสารกลับมามีชีวิตจริงในสนาม ฮัตสันเชื่อว่าถ้าโค้ชทุกระดับในประเทศมองภาพเดียวกัน ทำงานบนหลักเดียวกัน เราจะมีระบบฟุตบอลที่ต่อเนื่อง และสร้างเอกลักษณ์แบบไทยได้จริง แต่ปัญหาคือ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในระยะเริ่มต้น เรายังไม่เห็นผลงานจริงในสนาม และกว่าจะรู้ว่า Thailand Way ใช้งานได้จริงแค่ไหน อาจต้องรอเวลาอีกสักพัก แล้ว Mexico Way คืออะไร เมื่อค้นคำนี้ในพจนานุกรมฟุตบอลโลก คุณจะไม่พบมัน เพราะ Mexico Way ไม่ได้ถูกนิยามไว้ชัดเจน แต่มันคือแนวคิดที่สั่งสมจากยุคสู่ยุค จนกลายเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของพวกเขา Mexico Way คือการผสมผสานระหว่าง การยืดหยุ่นทางแท็กติก การให้คุณค่ากับเทคนิคส่วนบุคคล และการต่อสู้ระหว่างอัตลักษณ์ดั้งเดิมกับความทันสมัย ฟุตบอลเม็กซิโกจึงเต็มไปด้วยพลัง ความเร็ว และความดุดันในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะในยุคของฮาวิเอ อากิเร่ กุนซือผู้ผ่านศึกมาหลายยุค เขาวางระบบ positional play ที่เน้นการต่อบอลบนพื้น ดึงคู่แข่งให้บีบพื้นที่ แล้วเปลี่ยนฝั่งเร็วเพื่อสร้างความได้เปรียบ นั่นคือฟุตบอลที่ใช้สมองมากกว่ากำลัง ใช้เทคนิคแทนแรงปะทะ สิ่งที่ทำให้เม็กซิโกแข็งแกร่งไม่ใช่แค่แท็กติก แต่คือระบบเยาวชนที่มีรากฐานมั่นคงทั่วประเทศ ทุกสโมสรต้องมีอะคาเดมี่ของตัวเองตั้งแต่ ยู สิบสาม ถึง ยู ยี่สิบเอ็ด มีลีกเยาวชนให้แข่งขันจริงทุกระดับ และได้รับการดูแลโดยสหพันธ์ฟุตบอลเม็กซิโก หรือ เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ สโมสรอย่างปาจูกา เลออน ซานโตสลากูนา อัตลาส หรือชีวาสกวาดาลาฮารา ต่างให้ความสำคัญกับการปั้นเด็กในท้องถิ่น บางทีมถึงขั้นใช้แต่นักเตะเชื้อสายเม็กซิกันเท่านั้น ผลคือพวกเขามีฐานนักเตะท้องถิ่นจำนวนมาก และเป็นเจ้าพ่อบอลเยาวชนแห่งโซนคอนคาแคฟอย่างแท้จริง ทีม ยู สิบเจ็ด ของเม็กซิโกคว้าแชมป์ทวีปถึง ห้า ครั้งใน เก้า ครั้ง และทีม ยู ยี่สิบสาม ยังเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนอีกด้วย แล้วไทยจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร คำตอบคือ ระบบ แม้แนวคิดของ Thailand Way จะมีเค้าโครงคล้ายกับเม็กซิโก แต่สิ่งที่เรายังขาดคือการลงมือจริง และระบบเยาวชนที่ต่อเนื่อง เม็กซิโกใช้เวลากว่า สิบ ปี สร้างรากฐานให้มั่นคง ขณะที่ประเทศไทยยังไม่มีลีกเยาวชนที่ต่อยอดได้จริงจัง เรายังไม่มีระบบที่ทำให้นักเตะพัฒนาได้อย่างยั่งยืนตั้งแต่เด็กจนถึงทีมชาติ เม็กซิโกมีทั้งนักเตะในประเทศ และนักเตะเชื้อสายเม็กซิกันที่เติบโตในยุโรปหรืออเมริกา ทำให้พวกเขามีตัวเลือกมากมายในทุกตำแหน่ง แต่ของไทยเรายังไม่สามารถผลิตนักเตะระดับนั้นได้อย่างต่อเนื่อง เพราะสุดท้ายแท็กติกที่ดีคือแท็กติกที่สอดคล้องกับคุณภาพของนักเตะ ถ้าเรายังไม่มีระบบสร้างนักเตะที่แข็งแกร่ง ทั้งร่างกายจิตใจและวินัย ต่อให้โค้ชดีขนาดไหน เวไหนก็ไม่สามารถออกดอกออกผลได้จริง ความเหมือนที่ต่างของไทยกับเม็กซิโก อาจารย์สกลเคยพูดไว้ว่า นักเตะไทยตัวเล็กเหมือนเม็กซิโก และนั่นคือเรื่องจริง ค่าเฉลี่ยส่วนสูงนักเตะทีมชาติเม็กซิโกปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร ส่วนไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า เซนติเมตร พอๆกัน แต่สิ่งที่ต่างคือความแข็งแกร่ง ความฟิต และคุณภาพเกมในสนาม เม็กซิโกสร้างนักเตะที่เล่นได้ เก้าสิบ นาทีเต็ม ด้วยความเร็วและแรงไม่ตก เพราะพวกเขาผ่านการฝึกสอนในระบบลีกที่เข้มข้น มีมาตรฐานสูง นักเตะได้เจอกับการแข่งขันระดับสูงตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน ในขณะที่นักเตะไทยยังขาดเวทีทดสอบที่เข้มข้นระดับนั้น ไทยจะเป็นเม็กซิโกได้ไหม เป็นได้ถ้าเราลงมือจริง เพราะเม็กซิโกก็ไม่ได้มีทุนมากมาย ไม่ได้มีร่างกายเหนือใคร แต่พวกเขาเชื่อในระบบ เชื่อในกระบวนการสร้างเยาวชน และไม่หยุดพัฒนาแท็กติกให้เข้ากับยุคสมัย วันหนึ่ง ถ้าไทยสามารถสร้างนักเตะที่แข็งแกร่ง มีวินัย และมีระบบรองรับตั้งแต่ราก ไม่ว่าจะเล่น Thailand Way หรือ Mexico Way ช้างศึกก็จะไม่ต้องเดินตามใครอีกต่อไป เพราะในฟุตบอลโลกนี้ไม่มี way ไหนสำคัญไปกว่า way ของตัวเราเอง